นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาอะระหัง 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 บทแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อะหังนินทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อะหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อะหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ ด้วยบุญกุศลนี้ที่ข้าพเจ้าตั้งใจบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง พุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ ขอน้อมถวายบุญแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ในอายตนะนิพพาน ทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคต น้อมถวายบุญนี้แด่องค์พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต น้อมถวายบุญนี้แด่ครูบาอาจารย์ เทพ พรหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีพระคุณ ผู้คอยช่วยเหลือเกื้อกูลเกื้อหนุนข้าพระพุทธเจ้า ในทุกภพทุกชาติ ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และในอนาคต ขอให้ท่านได้โปรดประทานพรให้ข้าพเจ้า และเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้ร่วมกันสร้างบุญ มีบุญสัมพันธ์สนับสนุนเกื้อกูลกัน ก็ขอให้ทุกคนประสบแต่ความโชคดี มีความสว่างในทางโลกและทางธรรม ประสบความสำเร็จอย่างเป็นอัศจรรย์ทั้งในทางโลกและทางธรรม มีสติ มีความสงบสุขกายสบายใจด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ